สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้เราจะมาทำปลาอินทรี ราดน้ำปลากันนะครับ ผมซื้อปลาอินทรีมาชิ้นละประมาณ 70 บาทนะครับ ในตลาดที่แบนแจ แล้วก็คิดถึงปลาอินทรี ทอดน้ำปลา ก็จัดเครื่องเคล้าดังต่อไปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดงแครอทให้สีสัน มะม่วง พริก ผักชี ต้นหอมตะไคร้ใส่หน่อยนึงนะครับ รวมถึง ถั่วลิสงคั่วนะครับ จริงๆถ้ามีความไฮโซด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็สามารถจัดได้ แล้วก็ผมยังใส่ กุ้งแห้งนะครับ กุ้งแห้ง รวมถึงในขณะนี้ก็มีการเคี่ยวซอสน้ำปลาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นี่คือซอสน้ำปลาที่ใช้น้ำปลาอย่างดี น้ำตาลนะครับ เคี่ยวกัน แล้วเพื่อที่จะจัดให้ได้เป็นเมนู ปลากระพง โทษนะครับ ปลาอินทรี ราดน้ำปลานะครับ นี่คือขั้นตอนของการยำมะม่วงนะครับ ส่วนผสมต่างๆเราก็เทลงไป นี่คือส่วนผสมของเครื่องเคียงนะครับ ตอนนี้เหลือขั้นตอนการจัดจานแล้วนะครับ และเมื่อเราจัดจานนะครับ นี่คือ เทคนิคการจัดจาน แล้วก็ ตัวชูโรงรสชาตินะครับ ก็คือยำมะม่วง ส่วนนี้ก็คือ น้ำซอสหรือว่าซอส น้ำปลาที่จะใช้ราด ลงไป ใน ปลาอินทรี ราดน้ำปลา ลากันไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ ถูกอกถูกใจใช่ไม่ใช่ กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ